สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเลยนะคะทั้งห้องเรียนต้นทางของเรียนวังไกลกังวลนะคะโรงเรียนปลายทางของเรียนวังไกลกังวลนะคะแล้วก็โรงเรียนปลายทางที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เช้าวันนี้นะคะเราก็จะพบกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ช่วงนี้อากาศเป็นอย่างไรคะเด็กๆ ช่วงนี้บ้านเรา อากาศเป็นอย่างไรคะหรือว่าประเทศของเราอากาศเป็นอย่างไรณขณะนี้ เป็นไงคะ อากาศเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะอากาศเริ่มเริ่มทำไมคะ เริ่มหนาวเย็นนะคะอันนี้ก็เป็นอิทธิพลของ อะไรเอ่ย ของลมหนาวจากประเทศอะไรเอ่ย ทราบไหม ทราบไหมคะ ทราบไหมว่าความหนาวนี้มาจากประเทศอะไร ทราบไหมคะอ่าเดี๋ยวให้ไปเป็นการบ้านดีไหมเนี่ย นะคะก็คือลมหนาวจากประเทศจีนนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นผลที่ประเทศไทยได้รับนะคะโดยเฉพาะภาคเหนือของเรานั้นตอนนี้เป็นไงอากาศเป็นไงบ้าง หนาวเย็นมากเลยนะคะแล้วก็หัวหินของเราเนี่ยอากาศก็เป็นอย่างไรคะ อากาศเย็นกว่าปกตินะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เด็กๆก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เด็กๆมาโรงเรียนก็สามารถนำเสื้อกันหนาวนะคะมาใส่นะคะมาใส่เพื่อให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเรียน ในเรื่องของแผนที่นะคะเด็กๆรู้จักแผนที่ไหม รู้จักไหมคะ อ่า น้องกลุ่มสองน้องอะไรดีน้องเมฆชกันรู้จักแผนที่ไหมคะ เป็นอย่างไรคะแผนที่ เป็นอย่างไรเอ่ย <laughs> เป็นแบบที่คุณครูเอามาให้ดูนักเรียนบอกนะคะอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปที่สไลด์เลยค่ะ อ่าสื่อประกอบการเรียนรู้วันนี้นะคะวันศุกร์ที่สิบหกธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะวันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของเที่ยวทั่วไทยนะคะในเรื่องของแผนที่นะคะแผนที่ที่เราจะเรียนนะคะอ่า นะคะแผนที่ อ่าเด็กๆรู้จักแผนที่ไหม เดี๋ยวถ้าใครคุยนั่นแสดงว่าจะเล่าให้คุณครูฟังใช่ไหมจะพูดเรื่องแผนที่ให้คุณครูฟังใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่านะคะน้องกาฟิลน้องกาฟิลจะมาเล่าให้คุณครูฟังเกี่ยวกับแผนที่เหรอคะ หรือเปล่า หรือว่าน้องกาฟิลจะฟังคุณครูหรือน้องกาฟิลจะอธิบายแทนคุณครูคุณจะได้ไปนั่งเรียนบ้างดีไหมอยากจะเป็นเด็กๆเหมือนกันนะเนี่ย เออนะคะอ่านักเรียนปลายทางพร้อมยังเอ่ย พร้อมแล้วและต้นทางของครูเราพร้อมยังคะ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องแผนที่กันเลยนะคะแผนที่เป็นอย่างไรนะคะแล้วมีความจำเป็นมีความสำคัญอย่างไรทำไมเราจะต้องมีแผนที่นะคะถ้าเด็กๆเรียนในเรื่องนี้แล้วเนี่ยเด็กๆก็สามารถที่จะอ่านแผนที่เป็นหรือว่าใช้แผนที่เป็นนะคะแล้วจะทราบว่าแผนที่นั้นมีความสำคัญหรือว่ามีความจำเป็นอย่างไรในชีวิตประจำวันของมนุษย์หรือว่าของเอ่อการทำงานนะคะหรือว่าของหน่วยงานต่างๆนะคะ กลุ่มหนึ่งพร้อมยังเอ่ย พร้อมแล้วน่ารักมากกลุ่มสองพร้อมยังคะ พร้อมแล้วน่ารักมากเลยอ่ะเราไปดูนะคะดูสไลด์ก่อนอืม ภาพที่เห็นนี่เป็นอะไร นะคะแล้ว ส่วนตรงนี้คืออะไรคะ อ่านี่คืออะไรคะโลก นะคะคือโลกของเรานั่นเองนะคะเอ่อ โลกของเราเนี่ยเด็กๆก็เรียนมาแล้วใช่ไหมคะว่าลักษณะของโลกก็คือแผ่นดินนั่นเองนะคะซึ่งมีทั้งซึ่งมีส่วนประกอบทั้งส่วนที่เป็นน้ำส่วนที่เป็นดินนะคะส่วนที่เป็นหินนะคะหรือว่าภูเขาต่างๆนั่นเองนะคะนี่เรามาดูต่อเลยนะคะแผนที่ อ่ะนี่เรามาดูความหมายของแผนที่ดูว่าแผนที่นั้นคืออะไรนะคะ แผนที่นะคะก็คือสิ่งที่แสดงลักษณะของพื้นผิวโลกทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้น นะคะเอาอ่านพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม แผนที่ก็คือสิ่งที่แสดงลักษณะ ของพื้นผิวโลกทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะลักษณะแผนที่ก็จะเป็นแผ่น ราบใช่ป่ะ ใช่ไหมคะน้องกาฟิลรู้จักแผนที่ไหม อันเรียนมาดูภาพนี้นะคะดูภาพนี้เลย ดูดูรูปที่นี่นะคะอันนี้เป็นแผนที่นะคะที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างนะคะ แผนที่นั้นคือสิ่งที่แสดงลักษณะ นะคะของพื้นผิวโลกทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่อันนี้เป็นแผนที่เฉพาะ เฉพาะอะไรเท่านั้น ลองตอบสิคะ แผนที่แผนนี้แผนนี้เป็นแผนที่ที่เกี่ยวกับ ประเทศไทยนะคะประเทศไทยเรียนดูเลยนะคะอันนี้คือแผนที่ประเทศไทยนะคะตั้งแต่เหนือนะคะลงมาภาคตะวันตกภาคใต้แล้วมาที่ภาคตะวันออกนะคะตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอยู่แถวนี้นะคะทั้งหมดเลยทั้งหมดนี้เป็นแผนที่ประเทศไทยนะคะอ้าวเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรายละเอียดตรงนี้กลับไปที่สไลด์ก่อนนะคะแผนที่คือสิ่งที่แสดงลักษณะของพื้นผิวโลกทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นอ้าวช่วงนี้ให้เรียนจด จดแค่นี้พอจดสไลด์ที่หนึ่ง นะคะแผนที่คือสิ่งที่แสดงลักษณะของพื้นผิวโลกทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะอย่างรวดเร็วเลยนะคะอย่างรวดเร็ว อ่าอย่างรวดเร็วเลย ให้นักเรียนจดตรงนี้นะคะใส่ลงไปเลยนะคะใส่ลงไปในสมุดนะคะแผนที่คือสิ่งที่แสดงลักษณะของพื้นผิวโลกทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะโดยแสดงลงในแผ่นวัสดุแบบราบด้วยการย่อย่อส่วนหรือว่าย่อให้เล็กลงนะคะตามขนาดที่ต้องการและอาศัยเครื่องมือออกไม่ใช่ค่ะและอาศัยเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่กำหนดขึ้นมาแทน สิ่งต่างๆที่เป็นของจริงนะแต่ว่าเด็กๆจดแค่สไลด์นี้พอนะคะ อ้าวไม่คุยนะคะเดี๋ยวจะช้าอยู่เพราะว่าวันนี้คุณครูมีหลายสไลด์ อ่าเขียนกลางหน้ากระดาษวันที่เดี๋ยวเว้นไว้ก่อนเขียนเลยว่าแผนที่แผนที่คือสิ่งที่แสดงลักษณะของพื้นผิวโลก ทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยแสดงลงในแผ่นวัสดุแบบราบ ด้วยการย่อให้เล็กลงตามขนาดที่ต้องการนะคะและอาศัยเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆเป็นตัวกำหนด นะคะแทนสิ่งต่างๆที่เป็นของจริง นะคะอันนี้คือความหมายของแผนที่ ไม่มีสมุดหรอครับ แล้วเขียนยัง เอารีบเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวครูไม่รอนี่สไลด์เยอะนะคะ แผนที่คือสิ่งที่แสดงลักษณะของพื้นผิวโลก ทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ โดยการแสดงนะคะโดยการแสดงลงในแผ่นวัสดุแบนราบนะคะแบนราบด้วยการย่อย่อขนาดให้เล็กลงนะคะหรือว่าย่อส่วนให้เล็กลงตามขนาดที่ต้องการนะคะและอาศัยเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่กำหนดขึ้นมาแทนสิ่งต่างๆที่เป็นของจริงนะคะก็คือ คือการจำลอง เอ่อ สภาพจริงนะคะหรือส่วนที่เป็นของจริงลงมาในแผ่นแบนราบซึ่งเราเรียกว่าแผนที่นั่นเองนะคะ ไม่คุยนะคะไม่คุยนะคะ รีบจดเลย แผนที่คือสิ่งที่แสดงลักษณะของพื้นผิวโลกที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้น นะคะโดย โดยแสดงลงในแผ่นวัสดุแบนราบตัวนี้ไม่ต้องจดนะครูอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะโดยแสดงลงในแผ่นวัสดุแบนราบด้วยการย่อ ย่อส่วนนะคะให้เล็กลงตามขนาดที่ต้องการ และอาศัยเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่กำหนดขึ้นมาแทนสิ่งที่เป็นของจริงเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ว่าเครื่องหมายสัญลักษณ์ในแผนที่นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะเมื่อเราเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างๆในแผนที่แล้วเนี่ยเด็กๆก็สามารถที่จะอ่านแผนที่ได้ด้วยตนเองนะตอนนี้ถ้าเด็กๆเห็นแผนที่เนี่ยเด็กๆก็อาจจะไม่รู้ความหมายของแต่ละอย่างนะคะ เครื่องหมายแต่ละอย่างในแผนที่นั้นหมายถึงอะไรนะคะแต่ถ้าเด็กๆเรียนไปแล้วเดี๋ยวเด็กๆก็สามารถที่จะมาหาข้อมูลในแผนที่ได้ ได้ง่ายหรือว่าได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะอ้าวเสร็จยังคะ ไม่ช้านะคะ อ่ะต่อไปค่ะสไลด์ต่อไป ไหนใครยังไม่เสร็จ คุณครูไม่รอนะถ้าเด็กๆมัวแต่คุยคุณครูไม่รอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันกับเวลานะคะ อ้าว ต่อไปค่ะ สไลด์ต่อไป เรามาดูต่อเลย นะคะ ที่คุณครูอธิบายเมื่อกี้นี้นะคะก็คือแผนที่เนี่ยก็คือเอ่อตอนนี้ไม่ต้องจดนะคะสไลด์นี้ไม่ต้องจด สไลด์นี้ไม่ต้องจดนะคะให้จดสไลด์แรกสไลด์เดียวนะคะแผนที่คือสิ่งที่แสดงลักษณะของพื้นผิวโลกทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยแสดงลง ในแผ่นวัสดุแบนราบด้วยการย่อส่วนให้เล็กลงตามขนาดที่ต้องการนะคะอันนี้คือแผนที่ต่อไปค่ะดูต่อเลย อ่า แล้วก็อาศัยเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่กำหนดขึ้นมาแทนสิ่งที่เป็นของจริงไม่ต้องจดสไลด์ที่สองนะคะสไลด์ที่สามคือสไลด์นี้ไม่ต้องจดนะคะให้จดความหมายของแผนที่สไลด์แรกเท่านั้นนะคะทีนี้ให้เรียนฟัง นักเรียนดูตามแล้วฟังไปด้วยนะคะอ่าดูต่อเลย เรามาดูการใช้แผนที่หาข้อมูลในชุมชน นะคะเมื่อกี้เด็กๆทราบแล้วมีใครจดไม่ไม่ไม่ทันมีไหม มีไหมคะเมื่อกี้เด็กๆทราบแล้วว่าแผนที่คือสิ่งที่แสดงลักษณะของพื้นผิวโลกทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยแสดงลงในแผ่นวัสดุแบนราบด้วยการย่อให้เล็ก นะคะให้เล็กลงตามขนาดที่ต้องการ และอาศัยเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่กำหนดขึ้นมาแทนสิ่งที่เป็นของจริงกลุ่มหนึ่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะถามนะคะ เดี๋ยวจะให้ออกไปชี้แผนที่หลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยจะให้ออกไปอ่านแผนที่ที่กระดาน เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ตั้งใจฟังเนี่ยจะอ่านแผนที่ไม่ถูกว่าสัญลักษณ์ในแผนที่นั้นคืออะไรที่เรามาดูนะคะการใช้แผนที่หาข้อมูลในชุมชนหรือหาแผนใช้หาข้อมูลในที่ต่างๆนะคะอ่ะเรามาดู แผนที่เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญ ภูมิศาสตร์คืออะไร นะคะแผนที่เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญแผนที่จะทำให้สามารถรู้จักสถานที่ต่างๆได้ สมมติว่านักเรียนอยากจะไปนักเรียนอยู่ที่หัวหินเนี่ยนักเรียนอยากจะไปเชียงใหม่ นักเรียนอยากจะไปเที่ยวจังหวัดทางภาคใต้จะไปเที่ยวจังหวัดนราธิวาส ถามว่าท่านเรียนไม่เคยไปเลยเนี่ยนักเรียนจะดูข้อมูลเหล่านี้ได้จากไหน แผนที่นะเราก็ต้องดูแผนที่ว่าเอ๊ะจากตรงนี้หัวหินเนี่ยจะไปเชียงใหม่เนี่ยระยะทางเท่าไหร่ไกลไหมจะต้องผ่านจังหวัดอะไรบ้างนะจะไปอย่างไรไปโดยรถยนต์รถไฟหรือว่าเครื่องบินหรือว่าเรือสมมุตินะแล้วจะไปจังหวัดนราธิวาสจะไปอย่างไรนะคะเราก็ไปศึกษาข้อมูลในแผนที่ได้นะคะ อ้าวมีกลุ่มนี้จะอธิบายแทนครูนะคะทีนี้เรามาดูตรงนี้ไม่ต้องจดจดแค่ความหมายของแผนที่พอนะคะการใช้แผนที่หาหาข้อมูลในชุมชนแผนที่เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญ นะคะแผนที่จะทำให้สามารถรู้จักสถานที่ต่างๆได้ อ่ะ รู้ได้อย่างไร อ่ะดูต่อเลย ดูต่อเลยนะคะ อ่ะ และแผนที่ยังช่วยบอกข้อมูลนำทางเราไปยังสถานที่ต่างๆได้เห็นไหมคุณครูบอกแล้ว นะคะเขาบอกว่าแผนที่เนี่ย นะคะการใช้แผนที่ ในการหาข้อมูลนะคะแผนที่เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญแผนที่จะทำให้สามารถรู้จักสถานที่ต่างๆได้และแผนที่ยังช่วยบอกข้อมูลนำทางไปยังสถานที่ต่างๆได้เช่นที่ครูบอกว่าท่านเลยจะไปเที่ยวเชียงใหม่จะไปเที่ยวจังหวัดนราธิวาสหรือจะไปจังหวัดระยองนะคะระยองหรือจะไปจังหวัดกาญจนบุรีหรือจะไปแค่กรุงเทพแค่นี้แหละ นะนักเรียนบอกว่าจากหัวหินจะไปกรุงเทพเนี่ยนักเรียนก็จะไปไม่ถูกนะคะเราก็ต้องไปศึกษาใน แผนที่นะคะก็จะมีบอกเลยไปเส้นทางไหนถนนไหน แต่ละเขตอยู่ตรงไหนหรือว่าแต่ละจังหวัดอยู่ตรงไหนนะคะเพราะฉะนั้นแผนที่ก็จะสามารถนำทางนะคะ ผู้ที่ใช้บริการกับแผนที่นั้นนะคะก็สามารถอ่านแล้วก็ดูแล้วก็สามารถเห็นไหมคะเดินทางไปสู่จุดหมายหรือว่าเป้าหมายได้นะคะที่เรามาดูซิว่า แผนที่นั้นมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะคะองค์ประกอบของแผนที่อ้าวเขียนลงไปในสมุดเลยว่าองค์ประกอบของแผนที่